เจอกันอีกแล้วครับ สำหรับคนชอบพระ นะครับ วันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะพามาชมเต่านะครับ ไม่ใช่เต่าหลวงปู่หลิวนะครับ เป็นเต่า หลวงปู่แผ้ว นะครับ จะเป็น เต่าหลวงปู่แผ้วออกวัดรางหมันนะ อันนี้ผิวไฟก็จะหายไปหน่อยนะครับ ในในโค้ดจะตอบ คำว่าปวโรนะครับ เป็นเต่าเล็กมากนะครับ นะครับ เต่าเล็กมากจริงๆ พอหยิบ เต่าลูกนี้ขึ้นมาก็ดูความดูความคมชัดนะครับ เพื่อนๆ ดูความ คมชัดนะ ดูให้เป็นดูให้เป็นเหรียญปั๊ม ดูหน้าดูหน้าหลวงพ่อนะ เต่าหลวงปู่หลิวองค์เล็กมากองค์จิ๋วมากนะ เนี่ยดู องค์จิ๋วมากเลย ของหลวงปู่แผ้วปวโร วัดรางหมันจังหวัดนครปฐม ดูดูด้านหลัง ดูดูให้เป็นเหรียญปั๊ม ดูกระแสโลหะ ดูกระแสโลหะของเหรียญ ดูให้มีความคมชัด นะดูกระแสเหรียญ ต้องมีความคมชัด พระปีใหม่ๆอยู่ แต่น่าเก็บน่าบูชา เพราะว่าของพระหลวงปู่แผ้วนี่ เขาเรียกว่า พุทธคุณดีทุกด้าน สำหรับหลวงปู่แผ้วนะ ครับดูดูความคมชัดของเหรียญ เดี๋ยวมาลงกล้องให้ดูกันดีกว่านะครับ เนี่ยดูกระแสเหรียญดูดูให้เป็นเหรียญปั๊มนะ ความตึงของผิวเหรียญ มีความตึงมีความ ชัด ดูหน้าหลวงพ่อนะ พระองค์เล็กมากก็จะจะหยิบจะจับ ลำบากนะครับ เต่าของหลวงปู่แผ้วนะปวโร วัดรางหมันนะครับเป็นเต่าจิ๋วมากนะครับ เนี่ย ต้องมองอย่างนี้ถึงจะชัดหน่อยนะครับ เพราะองค์องค์ท่านเล็กมากเลย เรามองมองพระก็มองให้มีความ คมชัดมีความตึงนะครับเป็นพระปั๊มนะครับ นี่ต้องต้องมีความคมชัด กระแสเหรียญวิ่ง จะโฟกัสยากนิดหนึ่งนะครับ โค้ดนะครับตอกลึกๆนะครับ ในร่องโค้ดจะมีเสี้ยนวิ่งนะครับ องค์เล็กมากนะครับ เนี่ยรอยตัดก็จะประมาณนี้นะครับรอยตัด มาดูมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับความความ เรียกว่าความคมชัดของเหรียญ ดูกระแสเหรียญนะ ดูกระแสของเหรียญนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกล้องตัวดีกว่าดูดูให้เป็น ให้เป็นภาพปั๊มนะ